แต่กูเจียงว่าดวงแต่ เปรตแล้ว แรงเลยอีควันอีควันปีไต ดอนนักหน้าก็เปื่อน มึงก็เหมือนแหละ ปีสุดๆในประเทศไทยไอ้เลื่อยทองไม่ได้ ตอนกันแรกแต่อีแตงอีแตงคนเปี้ยได้ไม่รู้มันเก้ เก้ไม่ต้องเก้แล้วเนี่ยปลายห้างอยู่ นั่นปลายห้าง แล้วนู่นปลายห้างนู่นไป ไประวังนะปลายห้างอีแตงออกกัน เห็นว่าเปิดมันเก้มันหัวอยู่มันปรับน้ำ ปรับน้ำไม่มึงปรับน้ำเนี่ยใบมันอยู่นี่ มันหยอกกูป่องคนว่าถูกดีไม่รู้คนหัวไหนก็ไงแก้ว ถ้าได้พ้นไม่ได้ยอดต้องจัดวะ เราเดินทางไปก็โดยวิธีเอิญทัด ไม่กับอันนี้เราไปแบบศิลปิน เราได้เราไปก็โดยไม่มีจิ้งเหล็กเปลี่ยนไม่เคยให้เราก็แบบเพลงไต่เดิมก็ได้ ยกตัวอย่างกับบรรทัดส้ม โฮ ยะโฮยโฮยะโอ โอยะ โอยะ คอ โอยะ โอย เออ เดี๋ยวนะ เฮ้ยกูเปล่ากันออกไม่กรองกูไม่เคยจัด เฮ้ยเออเอ้ยเออเอ้ย เออ ไอ้ร้อยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยนะ ท่านเอ้ยโอ้ โอ้ย โอ้ บอ โอตอ เบียโอ เอ้ยเอ้ย ชา ขอพอ ฟังมึงอีรองอยู่ปนนั้นอบต.เมจ้ากลายเป็นตันว่าพอดี มันตันได้ตังค์ มึงก็เอ้ยว่างเงินดีมากอบต.ปนไปโดนแก้แล้ว ต้องให้มันรวดเร็วโอ้ไม่กูจบ ป้าจ้าต้อยกูจบไปแก้วจริง จัดเจนดิเพลงต้องรองให้มันจัดเจนมันกองเบิร์ดกูจบกองเบิร์ดได้ก็ไอ้ต้นเตวัดนั้นก็ลิ้นกับกันพบกันในโพรงดอกเอียง ลงมาตับผอมมึงในโพรงดอกเอียง เนี่ยกูจบจริงแต่ถ้าว่าเพลงถ้าจริงกูไม่จบกูเพลงถ้าจริงกูจบอยู่เพลงเดียวเพลงเลยคืนนี้น้องนอนใต้แตงนี้คนกับใครไม่เชื่อน้ำตาตกในมีกันจดหมายที่เธอเขียนมา เจ้าเขียนบรรยายถูกหลอกไปไกลที่โรงน้ำจาพี่กายทั้งเบยกามาหมดปัญญาก็ตั้งคืนบ้านว่ารักดวงใจที่เหมือนมีใครไม่ลามหลับตาเห็นคำน้ำอยู่ก็ขาคำก็ทรมาน พี่คิดแค่ตั้งติดต่อรอบังคับใจทางการเขาบอกไม่มีหลักฐานจึงไม่งากันน้องนางออกมา มันเพลงสตริงเปล่าเพลงลูกทุ่ง เพลงลูกทุ่งอันนี้ แต่กูชอบอยู่เพลงเดียวตอนนี้ แล้วมึงชอบตอนไหน กูชอบตอนแต่ว่าโถคนดี มันรู้หรือว่ากูดีอะ มันกูยอมรับจริงกว่าว่ามันย่อกู มันเพลงอันนั้นกูย้ายจากวันอยู่ โถคนดีปะ มึงแลที่ พออยู่ไม่กี่วัน พระกูไปวัด พระชี้หน้าให้กูเลย พระว่าพระหัตถหิ อัตโต นาโถ เข้าใจผิดแก่ตายกว่าปะ หัตถหิ อัตโต นาโถ ไม่ใช่บอกว่าหน้าทองเตี้ย ไม่ใช่บอกว่าหน้าแก้วเตี้ย หน้ากูนะ เพลงไทยเดิมมันไม่ได้ กูชอบเพลงสตริง เพลงสตริงไทยเดิมเลยว่า เพลงไทยเดิม เพลงลูกทุ่งกูชอบจริง เพลงลูกทุ่งมันชัดเจนนะแก้วจริง เท่ากับฟังเรื่องสั้นเรื่อง แต่ถึงไอ้เพลงสตริงมันไม่ชัดเจนนะ ไอ้ได้แต่ เก็บแม่แก จะแค่มีจี ไอ้ไร ไอ้ไร ให้มันชัดเจนสิ แล้วกูเกลียดจริง ไอ้ เก็บแม่แก จะแค่มีจี ไอ้ไร ก็ให้มันชัด แล้วคำพูดนี่กูไม่ชอบเลยจริงกับน้าบ่าวจริง แก้วเด่นน้อง ไม่ชอบจริงคำพูดไอ้แต่เขาพูดพลิกแพลงไอ้ แหลงไทยคำอังกฤษ คำไทยคำอังกฤษ คำนั้นกูไม่ชอบ อันหลานสาวกู เราไม่ไป มันซื้อวันนี้ เราก็ไปพรุ่งนี้ เราอยากให้สูเซอร์ไพรส์ อ๋อ กูกันก็เจอเซอร์ไพรส์กูไปกันนะ นะ มันทำให้ภาษาวิบัติ แล้วถึงต้องพูดให้ชัดเจน กูเกลียดจริงในห้างสรรพสินค้าแก้ว ในห้างสรรพสินค้า พอเข้าไปถึงได้ยินนะ เต้นมีคือเบซา เต้นมีกินเบซา เต้นมีกินกินเบซา อร่อยไร แซมนายบอกความทำตัวสิ เราไม่นึงมา